ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
เอาละทีนี้มารับศีลแบบของพระสิ้นคิดบ้าง เนาะ <coughs> รับกันทุกที่ทุกปี นะ ไปไหนก็รับแต่ศีลนะมายังพันเตอยู่เรื่อย เนาะ เออ <coughs> ศีลเลยไม่มีสักทีถ้ามีก็คงไม่ไปขอศีลเนาะ นะ <coughs> หลวงตาเนาะไม่เคยให้ศีล นะเพราะศีลให้กันไม่ได้ นะมันเป็นแค่ประเพณีนิยมหลวงตาก็ไม่ขัดเนาะ แต่วันนี้หลวงตาก็จะพูดแบบ พระสิ้นคิดนี่แหละ นะ เพราะศีลแปลว่าข้อห้าม นะ ปาณาติปาตาเวรมณีนะให้งดเว้น จากการฆ่าสัตว์เห็นไหม เออ เรียกว่าพระบอกศีลนะ อาทิตย์หน้าเนี่ยไม่ไม่ลักทรัพย์เนาะ เออ กาเม ไม่ประพฤติผิดในกามเนาะ แล้วก็ มุสา ไม่พูดปดนะ แล้วก็สุราเมรยะมัชฌะปมาณทานาเวรมณีนะ นี่ไม่ให้ดื่มของมึนเมาคำว่ามัชฌะแปลว่ามึนเมาเนาะ เออเพราะฉะนั้น ศีลห้าข้อเนี่ย พวกเราไม่ทำเนี่ยมันมีเลย นะ ไม่ทำห้าอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นเลย อยู่ตรงไหนก็มีเนาะ เออเพราะฉะนั้น หลวงตาจะมาพูดถึง เรื่องไอ้นาฏมากกว่าวันนี้เนาะ นะไอ้นาฏเนี่ยเป็น คนที่มีศรัทธาในศาสนา มาก เนาะ ผู้ตายเนี่ยนะ หลวงตากับไอ้นาฏรู้จักกันมานาน นะ หลวงตา บอกยังไงได้อย่างนั้น นะ เออแต่บอกไม่ให้มันตายไม่ได้ เออ เออแต่มันก็ไม่กลัว วันที่ หลวงตาโทรมา วิดีโอคอล มันก็เขียนหนังสือ หลวงตาถามว่ามึงกลัวตายไหม มันไม่กลัว นั่นแหละสิ่งที่หลวงตาบอก อ่ะ นี่แหละนักปฏิบัติธรรมแม้แต่พระก็ตาม นะ ไม่กลัวกลัวแต่บาปกลัวแต่ความชั่ว นะ เราไม่ทำอยู่แล้ว พอเราไม่ทำความชั่วศีลมันก็มี นะ เพราะฉะนั้นไอ้หน้าเนี่ยมันเต็มไปด้วยศีลด้วยความศรัทธา นะ เพราะฉะนั้นหลวงตาถึงบอกว่า ไอ้นาค มึงกลับมา มันเขียนบอกจะมาแบบมีจะไปแบบชีวิตหรือไม่มีชีวิตมันยังเล่นกับกูอีกนะ กูบอกยังไงก็ได้ นะ มึงต้องมาอยู่กับกู เอากระดูกไปก็ได้ นะ แล้วหลวงตา อยู่จนรู้อะไรมากมายกับอีนาค อีนาคไม่ใช่อีนาค อีนาคนะเมื่อก่อนหลวงตาไม่ไม่รู้จักชื่อมันนะ หลวงตาเรียก อี ซี ซี นะ เพราะชื่อเฟซมัน ซี ซี ไง หลวงตาก็ ไม่เคยถามชื่อคนเนาะก็เลยเรียก อี ซี ซี อ่าถ้าพูดว่าอีนาคไม่มีใครรู้หรอกถ้าพูด อี ซี ซี เนี่ยใครรู้ เพราะว่าหลวงตาเรียก อี ซี ซี นะ อ่าเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมของอีนาค อีนาค เข้มข้นมาก ยิ่งตอนใกล้ถึงวาระที่จะกลับมาเนี่ยนะ นะ มันมีศรัทธาต่อหลวงตามาก หลวงตามันไม่อยากให้หลวงตาเห็นมัน พยายามหลบกล้อง คือเขาไม่อยากให้ครูบาอาจารย์เห็นตอนที่เขา โทรม นะหลวงตารู้ว่าไอ้นั่นมันไม่อยากให้หลวงตาเห็น แต่มันอยากเห็นหลวงตานะ อ่า อ่า ตอนอยู่วัด นะ ไอ้หน้าเดินไม่ได้แล้ว นะ พอได้ยินข่าวว่าหลวงตาจะไปเยี่ยมอีนาเดินได้ เดินไปอาบน้ำได้ดูสิกำลังใจ นะ อ่าหลวงตาก็เลยว่า ถ้าใจมึงมั่นคงมึงไม่ต้องกลัวอะไร นะเพราะทุกอย่างอยู่ที่ใจ อ่าไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรม อ่า อ่าทุกคนก็ต้องตาย <coughs> กูก็ต้องตายทุกคนนั่งอยู่นี่ตายหมด นะ เพราะเราเกิดมาตายไง นะ ไม่กลัวมันทำไมกลัวก็ตายไม่กลัวก็ตาย นะเนี่ยหลวงตานั่งอยู่นี่เห็นอนาคตทุกคนเลยตายหมดนั่งอยู่เนี่ย จริงไหม ไม่กลัวทำไม นะ อย่าไปกลัว เพราะฉะนั้น วันนี้หลวงตาถือว่า มาเยี่ยมมาส่งไอ้นาค ไม่ได้มาอย่างอื่นเลยกูไม่เคยนั่งเครื่องบินนี่เป็นครั้งแรกเพราะอีนาค กูก็เลยตัดสินใจนั่งเครื่องบิน ปกติเขานิมนต์กูไปต่างประเทศกูไม่ไปกูปฏิเสธเพราะกูไม่อยากนั่งเครื่องบิน กูกลัวเครื่องมันขัดข้อง กูไม่ได้กลัวตายนะ <laughs> คือเราไม่เคยไง เขาทำพาสปอร์ตเหมาลำให้กูยังไม่ไปเลย แต่เพราะอีนาฏ กูก็ต้องมานะ แล้วก็มันว่าอะไรไว้ไหม เสร็จ เอากลับไป ที่วัด
ก็ ใช่
นะเออเพราะฉะนั้น หลวงตาก็ กับคณะลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนกัลยาณมิตรของไอ้นาฏ ขอ ไม่ได้พูดมากวันนี้มาเพราะพูดกับไอ้นาฏมัน นะ หลวงตาขอ มอบปัจจัย ฮะ เท่าไหร่ดีล่ะ สองแสนบาท เนาะ มอบให้เจ้าภาพเขา นะ มีไหมล่ะ กูไม่มีนะ นะ เอาของมึงอะไร แหมไม่อยากเสียนะกูว่าเนี่ย เกี่ยงกันนะ เอาใครเป็น รับแทน มอบ สองแสนบาท <coughs> นะ หลวงตา ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดเนาะ ให้พวกเราทำให้มาก เจริญให้มาก นะ ในสติ นะ ทำความดีทำทานทานศีลภาวนาให้ครบ นะมีสติมีศีลครบทุกข้อถ้าไม่มีสติรักษาศีลก็ไม่สมบูรณ์หรอกนะ จะพูดดีขนาดไหนเช่ดีขนาดไหนก็ตาม นะ ถ้าการกระทำมันแย่มันนะมันก็ ใช้ไม่ได้ นะ จำไว้ นะถ้าคนเรา ทำดีสร้างเหตุที่ดีอย่างไอ้นาฏเนี่ยไม่ต้องไปห่วงมัน กูไม่ห่วงไอ้นาฏหรอก นะห่วงพวกมึงที่อยู่เนี่ย นะทำให้มันได้อย่างมันก็แล้วกัน นะ ไม่รู้หาอะไรกันมั่ง นะ ไม่เห็นได้อะไรเลย นะแต่อย่างน้อยไอ้นาฏมันก็ได้กู เห็นไหมในรูปกูนั่งอยู่ ข้างมัน นะ มีคนหนึ่งนะเป็นมะเร็งแบบนี้ไปอยู่วัด มึงเชื่อไหมขนาดมันจะตายวันมันจะตายเนี่ย มันจับภาพกูเลย เป็นด็อกเตอร์เลย เป็นหมอเลยจับภาพกูเนี่ยชูเลย ตอนใกล้ใจจะขาด เห็นไหม นี่คือกำลังใจที่ศรัทธา นะ มองลงสู่หัวใจตัวเองว่ามีความมั่นคงมีศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มากแค่ไหน ต่อความดีมากแค่ไหน นะ จริงไหมหลวงพ่อหม่อมเหยิน นะ นะ มันอย่าให้เขาเรียกกระทุบออกซะฟันละ <laughs> หรือเป็นฟันปลอม ฟันจริงป่ะ
ครับก็ก็หลุดหมดแล้วแล้วก็เหมือนเดิม
<laughs> เออเออตลกฮะเออว่าบวชเขายังเรียกหม่อมเหยินอยู่นะต้องเรียกหลวงตาหลวงพ่อไปแล้วเนาะ ว่างๆก็ไปเยี่ยมกันนะ
ไปครับเดี๋ยว
เนี่ยทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวลูกๆไปครับ
อ่านะอ่าอ่าพูดอย่างเงี้ยเลย นะ มันอยู่ที่การกระทำมากกว่า นะทำดีมันดีทำชั่วชั่วเลย นะ นะจำไว้ ไม่อยู่ที่หลวงตาเทศหรอกอยู่ที่การกระทำของพวกเรา นะ อ่า ไม่ต้องไปท้อกับเรื่องความดีแต่เรื่องความชั่วน้อยนิดก็อย่าไปไกลอย่าไปทำ นะ นะมันมีผลหมดนะจำไว้อย่างไอ้หน้าเนี่ยไม่ต้องไปห่วงมันหรอกนะหลวงตาไม่ห่วงเลยนะ อ่าแต่อย่างน้อยมันก็แสดงธรรมให้คนอ่าเห็น นะ อ่า ว่าขนาดจะตายมันก็ไม่หวั่นไหว เนี่ยยิ้มเย้ยมัจจุราช ลูกศิษย์หลวงตานั่งตายก็มีนะเห็นไหมพระเนี่ยนั่งตายเลย เห็นไหม ตายสบายสบาย ฝึกใจก่อนตายเนี่ยนะเออนะ อ่า อ่า สบายมากเลยเนาะวันนี้นะ หลวงตาก็ ไม่มีอะไรมากก็ขออนุโมทนาสาธุการกับผู้ใจบุญที่มาร่วมอ่า อ่า อ่าส่งไอ้นาคมาเยี่ยมไอ้นาคมัน นะก็ขอให้พวกเรา เอาไอ้นาคเนี่ยเป็นตัวอย่างเนาะทำใจที่มั่นคงต่อ ศีลต่อธรรมต่อความดีความงาม นะนี่เป็นธรรมที่สุดอีนาค อีนาคนะ มันได้แสดงธรรมในตัวของมันอยู่แล้ว นี่แหละเขาเรียกมรณสติเนาะ ทุกอย่างไอ้นาคนี่แหละเป็นคนแสดงธรรมวันนี้ให้พวกเราได้เห็นนะ ให้พวกเราได้มองว่ามันไม่มีอะไรเลยเนาะเออ ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับพวกเราทุกคนเนาะสำหรับฟังเทศเนี่ยฟังมาจนหูจะแตกอยู่แล้วล่ะนะอยู่ใน YouTube เนี่ยหลวงตามหาบัวเทศไว้ ใส่ซีดีเนี่ยสามรถพ่วงนั่นนะนะ ฟังอย่างเดียวมันไม่ได้เราต้องทำเอา ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะเออลงมือทำมันค่อยจะเกิดผลนะอย่าไปท่องเอานะ เออมันไม่ได้กิเลสไม่ได้กลัวตำราไม่ได้กลัวตัวหนังสือต้องกลัวนักปฏิบัติ จริงไหมกิเลสก็คือตัวเรานี่แหละ ไม่ใช่คนอื่นหรอกคนพาลก็นี่บัณฑิตก็อยู่เนี่ย นะจำไว้ ค้นหาให้เจอว่า จะคบบัณฑิตหรือคบคนพาลค้นหาที่ตัวเราที่ใจเรานี่แหละ นะไม่มีใครมาช่วยเราได้หรอกพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ชี้ทาง เนาะอนิจจาวัตตสังขารา นี่อนิจจาวัตตสังขาราอนิจจาก็คืออนิจจังไม่เที่ยงไม่จริง นะวัตตะก็คือวัตตะไม่สิ้นสุดสังขาราก็สังขารความคิดไง ไม่มีที่สิ้นสุดไม่จริง นี่อนิจจาวัตสังขารามันตรงตัวอยู่แล้ว ฮะ อ่าเตสังอูปัสโมสุโขเห็นไหมสงบจากสังขารนี่แหละเป็นสุขอย่างยิ่ง สงบจากความคิดไง ฮะ นะอย่าเชื่อมันนะกับความคิดเนี่ยนะ นะนะเอาแค่นี้ก่อนนะจะได้มีพระสวดอภิธรรมหลวงตาก็จะได้กลับไปพักผ่อนเนาะเออแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันอีกเนาะ อ่าสาธุ ไม่ไหว
ลำดับต่อไปขอ